ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้พระอรหันต์ซึ่งดับกิเลสได้สิ้นแล้ว ยังไม่เคยยินดีในความประมาทเลย ผู้ใดยังมีอวิชชา ผู้นั้นจักยิ่งไม่ควรประมาทเข้าไปอีกเป็นทวีคูณ ตถาคตขอยกตัวอย่าง สาวกผู้ไม่ประมาท ผู้เป็นพยานแห่งธรรมะที่ดำเนินจริง พระเถระผู้เปี่ยมด้วยสติ สมาธิและปัญญาอันมั่นคง พระสารีบุตรเถระ อัครสาวกเบื้องขวา ผู้เป็นเลิศในด้านปัญญา แม้จะตรัสรู้แล้ว พระองค์ยังคงสอนธรรมะโดยละเอียดทุกถ้อยคำ ไม่ปล่อยให้ความประมาทแฝงในแม้แต่การใช้ถ้อยคำกับสหธรรมิกะ ในคืนที่พระสารีบุตรจะปรินิพพาน ท่านยังแสดงธรรมะชุดสุดท้าย แก่ภิกษุ500 รูปอย่างเต็มกำลัง ไม่ปล่อยให้คืนสุดท้ายผ่านไปอย่างว่างเปล่า นี่คือความไม่ประมาท แม้ในวาระสุดท้าย พระมหากัสสปะเถระ อัครสาวกเบื้องซ้าย ผู้เป็นเลิศในทางถือธุดงควัตรท่านดำรงชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ติดในความสะดวกสบาย ไม่หย่อนยานแม้บรรลุพระอรหันต์ พระมหากัสสปะยังเดินทางไปกราบพระบรมศพของพระพุทธองค์ แม้ล่วงวัยชรา ยืนหยัดในธรรมไม่หวั่นไหว ท่านยังเป็นผู้จัดสังคายนาพระธรรมวินัยครั้งแรก เพื่อป้องกันการเสื่อมแห่งพระศาสนา นี่คือตัวอย่างของความไม่ประมาทต่อหน้าที่ พระอานนทเถระ ผู้ได้ชื่อว่าเป็นพุทธอุปถาก ผู้ใกล้ชิดพระพุทธเจ้ามากที่สุด แม้จะยังไม่บรรลุในขณะพระพุทธองค์ปรินิพพาน แต่เพราะความไม่ย่อท้อ ไม่ประมาทในการภาวนา พระอานนท์จึงบรรลุพระอรหันต์ในคืนก่อนวันสังคายนา และได้เป็นองค์สำคัญในการรวบรวมพุทธวจนะ ถ่ายทอดพระธรรมโดยไม่บกพร่อง นี่คือผลแห่งความไม่ประมาทในการภาวนาอย่างต่อเนื่อง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระอรหันต์ท่านเหล่านี้ แม้จะหมดสิ้นตัณหาแล้ว ยังไม่ปล่อยใจให้หย่อนยาน เพราะเข้าใจธรรมชาติของชีวิตว่า อวิชชาเป็นของลี้ลับ มานะเป็นสิ่งแฝงเร้น กิเลสอาจแทรกแม้ผู้ที่ประมาทเพียงชั่วขณะเดียว ข้อคิดจากผู้ไม่ประมาท ไม่ประมาทในเวลา รีบภาวนาแม้ยังเหนื่อย ไม่ประมาทในสถานะ ไม่หลงว่าตนเป็นผู้รู้ ไม่ประมาทในชื่อเสียง ไม่ยึดแม้ได้รับสารเสริญ ไม่ประมาทในวาระสุดท้าย ใช้ทุกลมหายใจถวายธรรม เพราะฉะนั้น เธอทั้งหลายจงดำเนินรอยตามพระอริยะเหล่านี้เถิด เมื่อเห็นแบบอย่างแห่งความไม่ประมาทในพระสาวกผู้ใหญ่แล้ว กลับมาดูจิตของตนว่า วันนี้เราประมาทหรือไม่ เพราะผู้ใดไม่ประมาทในธรรม ผู้นั้นย่อมไม่พลาดหนทางแห่งพระนิพพาน